วันนี้จะพูดถึง เรื่องของการสร้าง blog ต่อเป็นตอนที่ 2 จากตอนที่แล้ว ก็มีปัญหาเรื่องของการอัปโหลดภาพ ซึ่ง นำ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ ภาพที่ใช้ในการประกอบบทความ มีปัญหาเรื่อง Wi-Fi ที่ หยุดการทำงานระหว่างที่กำลังจะอัปโหลดภาพนะครับ กลับมาต่อด้วยเรื่องนี้ หลังจากที่เราเลือก ที่จะอัปโหลดไฟล์ภาพเข้าไปประกอบบนบทความของเราแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง สำหรับให้เลือกไฟล์ภาพขึ้นมานะครับ เราก็ คลิกเข้าไปที่ ปุ่มเลือกไฟล์ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกภาพที่เราจะอัปโหลด ขึ้นไปประกอบบทความของเรานะครับ ผมเลือกภาพนี้ นะครับ <coughs> ภาพที่สามารถจะอัปโหลด ขึ้นไปได้จะต้องอยู่ในรูปแบบของ ไฟล์ format ที่เป็น JPEG GIF หรือ PNG นะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปภาพที่จะอัปโหลดแล้วนะครับ ด้านล่างจะมีปุ่มสำหรับเพิ่มรายการที่เลือกแล้วก็ยกเลิกนะครับ เราต้อง กดที่ปุ่มเพิ่มรายการที่เลือก ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการส่งภาพขึ้นไปอยู่ในบทความของเรา นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปที่ภาพ ในบทความก็จะมีคำสั่งด้านล่างให้เรา สามารถจะเลือกปรับขนาดของภาพให้เป็นขนาดเล็ก ขนาดปานกลางหรือขนาดใหญ่ ใหญ่พิเศษ นะครับ หรือขนาดเดิมกลับไปเป็นขนาดเดิม ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการภาพ ให้มีขนาดเท่าไหร่ นอกจากมี ขนาดภาพให้เลือกยังมีคำสั่งที่สั่งให้ภาพจัดชิดซ้าย จัดกึ่งกลางหรือชิดขวาอยู่ด้วย นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับให้เราเพิ่มคำอธิบายภาพ เข้าไปได้นะครับ เราก็สามารถจะพิมพ์คำอธิบายภาพเพิ่มเข้าไปได้ นะครับ เช่น พระอุโบสถ นอกจากนี้ก็มี ถ้าเราพิมพ์คำอธิบายภาพนะครับ ก็มีคำสั่งลบคำอธิบายภาพ มี คำสั่งเรื่องคุณสมบัติหรือลบภาพออกได้นะครับ นี่ก็เป็นการ อัปโหลดภาพเข้าไปประกอบในบทความ ของเรานะครับ ส่วน การ อัปโหลด ภาพยนตร์นะครับหรือวิดีโอขึ้นไปก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถจะเลือก วิดีโอที่จะอัปโหลดขึ้นไปจากหน้าต่างที่ pop up ขึ้นมาให้เรา ไปเลือก <coughs> ภาพยนตร์ หรือวิดีโอที่เราจะอัปโหลดขึ้นไปนะครับ สมมติว่าผมจะอัปโหลด ภาพยนตร์ นะครับขึ้นไปสักเรื่องหนึ่งเราก็มาเลือกอัปโหลด การทำ นี้ นะครับ ก็เป็นวิธีการทำแต่เนื่องจากว่าภาพยนตร์ที่จะอัปโหลดเนี่ยนะครับ file size มันค่อนข้างใหญ่ และการอัปโหลดต้องรอให้มันอัปโหลด เสร็จ ตามขนาดของ file size ขึ้นไปก่อนจึงจะออกไป ทำงานในส่วนอื่นได้ เพราะฉะนั้นผมจะไม่อัปโหลดภาพยนตร์จริงๆขึ้นไปนะครับ ผมจะยกเลิกเพื่อที่จะไป สาธิตในส่วนอื่นต่อนะครับ นี่ก็สมมุติว่าถ้าเราได้ เขียนบทความเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะบันทึกไว้ก่อนนะครับ โดยที่ยังไม่โพสต์หรือเผยแพร่ขึ้นไปก็ได้นะครับ ก็กดบันทึก นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีการบันทึกเก็บไว้ในระบบเฉยๆนะครับ ยังไม่เผยแพร่ขึ้นไปบน blog โดยตรง หรือนะครับเราอยากจะดูตัวอย่าง ของงานที่จะโพสต์ขึ้นไปนี้ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร เราก็สามารถจะกดคลิกที่ปุ่มแสดงตัวอย่างดูได้นะครับ มันก็จะจำลอง หน้าตา ของบทความนะครับ ขึ้นมาให้เราดู นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ ระบบได้จำลองขึ้นมาให้ดูนะครับ เมื่อ เห็นแล้วนะครับ ถ้าไม่พอใจก็กลับไปแก้ไข แล้วเราก็สามารถจะปิดเนี่ยหน้าตัวอย่างนี้ออกไปได้ แล้วถ้าสมมติว่าเรา พอใจกับบทความที่เราเขียนหรือเขียนได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว เราก็ สามารถที่จะเผยแพร่บทความได้โดยการกดปุ่มเผยแพร่ นะครับ นี่ก็จะเป็นการ ส่งบทความขึ้นไปแสดงบน blog ตาม URL ที่เราได้สร้างไว้นะครับ นี่ก็เผยแพร่แล้ว ถ้าเราอยากจะดู blog ที่เผยแพร่ว่าเป็นยังไง เราก็ไปคลิกดูที่ปุ่มดู blog ด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นการโพสต์ บทความบน blog ครั้งแรก ขึ้นไปบน blog นะครับ นี่ก็ หน้าตาของ blog ที่เราสร้างไว้พร้อมกับ บทความบทแรกก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ด้านบนก็จะเป็นชื่อ blog Black and White Photography นะครับ วันที่โพสต์ blog เป็นครั้งแรกคือวันจันทร์ที่ 24 ธันวาคม 2555 ชื่อ blog โทษชื่อบทความนะครับด้านส่วนล่างนี่ก็คือบทความของ blog ทางด้านขวา ก็จะมีคลังบทความของ blog นะครับ ซึ่งจะแยกไว้ ตามปี เดือน ซึ่งตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ ว่าจะให้แสดงผล เรื่องคลัง บทความของ blog เป็นแบบไหน ด้านล่างของบทความก็จะมีข้อความที่บอกว่าเขียนโดยใคร นะครับเวลาเท่าไหร่ แสดงความคิดเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องแสดงความคิดเห็น นะครับ ก็มีเครื่องมือสำหรับ แชร์ไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆได้ นะครับ มีอยู่ด้านล่าง นี่ก็เป็นเรื่องของการโพสต์บทความ ครั้งแรกขึ้นไปยัง blog เราสามารถจะกลับไป แก้ไขได้นะครับ หากว่ามีข้อผิดพลาดใดๆเกิดขึ้นนะครับ เมื่อโพสต์ขึ้นไปแล้วเราก็ยังเรียกกลับมาแก้ไขนะครับได้โดยหรือลบนะครับ แก้ไขดูใช้ร่วมกันลบเป็นคำสั่ง ที่อยู่ด้านล่าง ของชื่อบทความของ blog ในหน้าภาพรวมของ blog นะครับ ถ้าต้องการแก้ไข เราก็ไปที่เมนูแก้ไข นะครับก็ ระบบก็จะเปิด เครื่องมือสำหรับการเขียน blog ขึ้นมาเพื่อให้เราแก้ไข เช่น ตรงนี้เราอาจจะอยากเปลี่ยน ให้ไปอยู่ กลางหน้าเราก็สามารถจะแก้ไข พิมพ์ข้อความเพิ่ม นะฮะ เราเรียกกลับมาแก้ไขได้แม้แต่การแก้ไขสะกดการันการวรรคตอนทั้งหลาย หลังจากนั้นนะครับถ้าแก้ไขเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มอัปเดตด้านบน นะครับ ก็จะเป็นการเผยแพร่ เหมือนกับการโพสต์ข้อความไปครั้งแรกนะครับ แล้วถ้าหากจะลบบทความนี้ออก ก็สามารถจะลบได้โดยคลิกที่ลบบทความนะครับ นี้ ระบบก็จะเตือนนะเพื่อย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการจะลบจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้าต้องการจะลบจริงๆก็กดโอเคนะครับบทความนี้ก็จะถูกลบออกไป จาก blog แต่ผมจะไม่ลบนะครับนี่แสดงให้ดูเฉยๆ นี่ถ้าเราต้องการจะเขียนบทความใหม่ขึ้นไปนะก็ไปที่ บทความใหม่ ก็ทำเช่นเดิมต่อไป นะครับ ก็เขียนตาม วิธีการต่างๆที่ได้สาธิตมาให้ดู ก็จะได้บทความใหม่เป็นบทความที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี้ทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีคำสั่ง จะมีเมนูคำสั่งต่างๆสำหรับ blog การทำ blog ในส่วนต่างๆอยู่หลายส่วนนะครับตั้งแต่ ใต้บทความใหม่ก็มีภาพรวม บทความ นะบทความทั้งหมดในวงเล็บข้างหลังก็คือจำนวนบทความที่ เขียนและก็ที่ ร่างไว้ยังไม่โพสต์นะครับก็จะโชว์จำนวนทั้งหมด ถัดลงมาจากทั้งหมดก็จะเป็นจำนวนบทความที่เผยแพร่แล้ว นะครับ ถัดมาในส่วนล่างก็จะมีเมนูคำสั่งต่างๆเช่นหน้าเว็บข้อคิดเห็น Google Plus สถิติรายได้รูปแบบแม่แบบการตั้งค่า ซึ่ง จะพูดให้ดู จะพูดหรือทำให้ฟังใน ตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ